สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้ The Nobleglimpse เปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างที่เรียนว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็น nobility เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรม ดิฉันก็พยายามจะนำมาเสนอนะคะ พอดีช่วงที่ไม่ได้อัดในสตูดิโอเนี่ย ได้มีโอกาสเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษที่มีการจัด Flower Show เขาเรียก Chelsea Flower Show ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ที่ให้เห็นเนี่ย ตอนแรกที่มองเนี่ย มองว่าเป็น เอ่อ เหมือนจะเป็นพืชพันธุ์ดอกไม้พันธุ์ที่ทางเอเชียเรานะคะ ปรากฏว่าพอมาดู medal จริงๆแล้วเนี่ย อันเนี้ยซุ้มเนี่ยเขาได้ที่ สิบเจ็ด มาจากประเทศเกรนาดา ดิฉันก็ต้องไปเปิด Google นะคะ เพื่อจะให้ทราบว่าเกรนาดาอยู่ที่ไหน ส่วนอันนี้เป็นซุ้มของ เดวิดโรส ซึ่งแน่นอน เดวิดโรส เป็นอะไรที่ดิฉันชื่นชมมาก เนื่องจากเป็นคนอังกฤษที่ผลิต ไม่ใช่ผลิตค่ะ พยายามที่จะ breed พันธุ์ผสมพันธุ์ของดอกกุหลาบเนี่ยให้เป็นหลักพัน ดิฉันเคยไปเยี่ยมที่เมืองเขาด้วยนะคะ ที่นั่นเขาก็เป็นสวน แต่ที่น่ารักและสาระสำคัญจริงๆก็คือเขาสามารถเอากุหลาบพวกนี้ซึ่งอีกสองสัปดาห์ถึงจะบลูม ถึงจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ โตหรือ หรือผลิดอกเต็มที่ แต่เขาทำให้ผลิดอกออกมาก่อน ดิฉันก็พยายามถ่ายให้ดูชื่อนะคะ เท่าที่พอจะดูได้ เท่าที่จะเบียดเสียดคนเข้าไปได้นะคะ อันนี้ต้องให้รางวัลความเก่งของทางทีมงานแล้วก็สวน David Rose Garden นะคะ ที่เขาพยายาม ดิฉันเนี่ยกรี๊ดเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะดูที่ชื่อไหนชื่อไหนก็ตาม ก็มีความแตกต่าง แล้วก็เราไม่ค่อยได้เห็น ถ้ามาบ้านเราเนี่ย ดิฉันไม่สามารถที่จะทำร้านดอกไม้ได้เลย เพราะว่ามันแพงมาก แล้วก็ไม่สามารถที่จะส่งต่อไปถึงลูกค้าได้นะคะ Jess de Fleur ก็พยายามหาดอกกุหลาบจากหลายๆแห่งนะคะ แต่ว่าเท่าที่ให้ดูเนี่ยพยายาม close ไปที่ตัวชื่อของเขาที่เขาทำแต่ละพันธุ์ ถ้ามีโอกาสนะคะ ท่านผู้ชมอยากให้ได้ไปเที่ยวที่สวนของเขานะคะ แล้วก็เราเองเราก็จะจัดนะคะ เราอยู่ในแผนเหมือนกันว่าเราจะจัดไปเที่ยวอังกฤษในลักษณะของการทำทัวร์วัฒนธรรมนะคะ ซึ่งณเวลานี้กำลังฟอร์มตัวยังเป็นดักแด้อยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันก็พยายามจะนำเสนอสิ่งที่เป็นตัววัฒนธรรมจริงๆของประเทศอังกฤษ คือถ้าเราไปเองเนี่ยเราจะ ชื่นใจแล้วก็เราจะรู้สึกว่าดิฉันไม่ได้เดินนะคะ ไหลไป ว่าต้องเบียดเสียดเยียดยัด ที่พยายามถ่ายมานี้ก็คือด้วยความที่เป็นคนมีอายุแล้วก็ถ่ายยากนะคะ แต่ก็พยายามที่จะถ่ายให้ดูว่าความงดงามของเขาเนี่ย เวลาเหมือนเหมือนคนอวดความสวยงามของตัวเองอะค่ะ เขาสวยงามด้วยตัวเขาเอง แม้กระทั่งดอกที่ไม่มีกลีบเยอะมากมายอย่างเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูที่เป็นสีเหลืองอะนะคะ เขาก็ทำค่ะ คือเขาพยายามทำกุหลาบให้เป็นรูปแบบอื่นที่เราไม่คุ้นชินลูกตานะคะ จากเดวิดโรสเนี่ย เดี๋ยวดิฉันจะพยายามดูว่าตัวเองอ่ะจะแทรกตัวไปตรงไหนได้บ้าง สามารถจะหนีไปตรงไหนได้บ้าง เพราะว่าอย่างที่เรียนว่าไม่ได้เดินนะคะ ใช้คนเขาพาเดินค่ะ ไหลไปเรื่อยๆ ไม่ว่าเราจะ เมื่อยปวดเท้ายังไงอะไร เราก็ต้องพยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ ได้เห็น ความงดงามของสิ่งเหล่านี้ นะคะ อันนี้ก็เป็น เดวิดโรสที่ดิฉันถ่ายนานมาก วนอยู่นานมากเลย เพราะว่าคือตัวเองชอบนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ เท่าที่เห็นก็ สำหรับเทปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันค่ะ